ไปที่เชียงใหม่กันบ้างค่ะ ตอนนี้หลายหน่วยงานก็ยังคงลงพื้นที่นะคะ เพื่อไปตรวจสอบผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ทำให้อาคารสูงหลายพื้นที่มีรอยร้าวนะคะ โดยเฉพาะคอนโดมิเนียมสูง คุณเกรียงไกรไปรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้นะครับหลายหน่วยงานนะครับก็เร่งลงพื้นที่สำรวจนะครับโบราณสถานแล้วก็อาคารสูงในจังหวัดเชียงใหม่ที่คาดว่าจะรับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้นะครับอย่างที่ผมอยู่นี้นะครับก็คือดวงตะวันคอนโดมิเนียมในพื้นที่ย่านลอยเคราะห์อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับข้างหลังจะเห็นได้ว่าเสาของคอนโดมิเนียมนะครับมีการชำรุดเรียกว่าอยู่ในสภาพที่บิดเบี้ยวนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าอีกหลายเสาก็อยู่ในสภาพชำรุดเช่นเดียวกันทำให้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับต้องมีการนำป้ายห้ามใช้อาคารมาติดเอาไว้ เพื่อที่จะให้นะครับผู้ที่พักอาศัยในคอนโดมิเนียม ทยอยออกจากบริเวณคอนโดนะครับอย่างที่ภาพเห็นด้านขวามือก็จะเห็นว่าประชาชนเริ่มมาที่จะขนของออกจากที่พักนะครับซึ่งก็มีการจ้างรถต่างๆขนออกมาซึ่งบางคนก็จะใช้วิธีการไปอยู่บ้านเพื่อนหรือว่าไปเช่าโรงแรมอยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพนะครับวินาทีที่เกิดแผ่นดินไหวและเกิดเสาชำรุดครับ อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแรงแผ่นดินไหวที่สั่นสะเทือนอย่างหนักในเมื่อวานนี้นะครับทำให้ในวันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่สำรวจอย่างละเอียดอีกครั้งเบื้องต้นนะครับได้มีการสั่งห้ามใช้อาคารแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยรวมถึงให้ผู้ที่พักอาศัยภายในอาคารอพยพออกไปแล้วนะครับได้มีการเตรียมสถานที่ต่างๆเอาไว้รองรับ ซึ่งจากการตรวจสอบนะครับโครงสร้างต่างๆทางวิศวกรรมสถานจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะสามารถซ่อมแซมได้นะครับแต่ต้องมีการประเมินแบบอย่างละเอียดอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้นะครับยังมีความเป็นห่วงว่าอาคารนี้อาจจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อซึ่งจะกระทบต่อประชาชนที่อยู่โดยรอบครับ
เราห่วงเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวลูกอื่น ซึ่งซึ่งไม่ใช่ after shock ละอาจจะเป็นการแผ่นดินไหวคราวที่แล้วเนี่ยเมื่อวานไปกระตุ้นให้ลูกอื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นลายเส้นทางรอยเลื่อนอื่นเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงถ้ามันมาจำนวนที่ขนาดที่ไม่ได้เล็กเกินไปแล้วขนาดกลางเนี่ยมันก็ทำให้อาคารตัวนี้ยิ่งมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าลำพังตัวของเขาเองมันเนี่ยเขายืนอยู่ได้ยังไม่มีอะไร แต่ว่าใช้ไม่ได้แล้วนะมีต้องมาเสริมกำลัง แต่ถ้ารอนานเนี่ยเกิดจังหวะมันเกิดขึ้นทันทีเนี่ยเป็นความเสี่ยงละซึ่งซึ่งทางทางเราเนี่ยคงจะไม่ยอมให้เกิดอย่างนั้น ก็ต้องเร่งดำเนินการเสริมกำลังให้เร็วชั่วคราวก่อน
ไปดูทางฝั่งของโบราณสถานกันบ้างนะครับที่วัดน้ำล้อมในอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่พบว่าตัววิหารนั้นได้รับผลกระทบจากตัวโครงสร้างนะครับมีรอยแตกร้าวบางจุด บางจุดนี้ถึงขั้นแตกสามารถแสงสามารถรอดเข้ามาได้ในตัววิหารนะครับทำให้เจ้าอาวาสต้องมีการปิดการใช้วิหารชั่วคราวนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบ ขณะที่อีกจุดนะครับคือวัดน้ำจำในตำบลร้องวัวแดงอำเภอสันกำแพงนะครับถือว่าเป็นวัดเก่าแก่กำแพงของวัดที่มีอายุกว่าร้อยปีพังถล่มลงไปนะครับในส่วนของชาวบ้านและยังเคราะห์ดีนะครับที่ตอนเกิดเหตุไม่มีคนอยู่ในบริเวณใกล้เคียงทำให้เกิดภาพความเสียหายเป็นกำแพงล้มเป็นแนวยาวซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทั้งเทศบาลตำบล ร้องวัวแดงนะครับรวมถึงนายอำเภอสันกำแพงได้ลงพื้นที่มาดูตั้งแต่เมื่อวานนี้และมีการสั่งการให้สำรวจความเสียหายเพื่อเตรียมซ่อมแซมต่อไปครับ และนี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่ ทางจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับก็ได้มีการประกาศนะครับห้ามใช้อาคารไปแล้วถึงสามอาคารนะครับคืออาคารแห่งนี้ดวงตะวันคอนโดมิเนียมแล้วก็อาคารคอนโดมิเนียมอีกสองแห่งที่บริเวณสี่แยกศาลเด็กนะครับ ซึ่งทาง ผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่เองก็มีการตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับในการที่ประชาชนจะสามารถร้องเรียนหรือส่งเรื่องให้ไปตรวจสอบอาคารต่างๆที่อาจจะได้รับผลกระทบได้นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งนี่ก็คือภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงที่ผ่านมาครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ